สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ หนึ่งพฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้จะวางแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับเนาะ หรือว่าย้ำเลขโค้งสุดท้าย แนวทางรัฐบาลไทยของบ่าวสารคามนะครับ แล้วก็มีแนวทางเลขธูปด้วยครับเนาะบ่าวสารคามจุดธูป ได้เลขสามตัว เต็มๆนะครับเนาะสามตัวของรัฐบาลไทย หรือใครจะไปจัดฮานอยลาวก็แล้วแต่ครับวันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์ วันนี้ศึกใหญ่ศึกเงินแสนออกมีทั้งรัฐบาลไทยมีทั้ง ฮานอยมีทั้งลาวนะครับ <coughs> ต่อจากคลิปนี้ถ้ามีเวลาก็ไปที่ <coughs> ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาทำลำดับนะครับเนาะถ้ามีเวลา ถ้ามีเวลาก็ลงที่ช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีแนวทางย้ำแนวทางของรัฐบาลไทยของบ่าวสารคามก็เป็นเลขธูปด้วยนะครับเนาะเลขธูปด้วย ของบ่าวสารคามใครชอบก็จะจัดนะครับเนาะ บางคนก็ชอบเลขธูปเลขเทียนเลขนั่งเอาเลข ขันน้ำมนต์อะไรก็ต่างๆนานาครับเนาะเลขฝันประมาณนี้ บ่าวสารคามจุดธูปนะครับเนาะ ได้สามตัวเต็มๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวย้ำเลขของบ่าวสารคามก่อนนะครับ แนวทางเลขบ่าวสารคามเลขคำนวณนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน คือวันนี้ครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย ถือซะว่าวันนี้เข้าส่งเข้าห้องสอบนะครับส่งเข้าห้องสอบ ค่อยสอบผ่านกันทุกคนนะครับเนาะวันนี้สี่โมงเย็นเคยรับข่าวดีกันทุกคนนะครับ ค่อยสอบผ่านกันทุกคน ซื้อตามแนวทางบ่าวสารคามหรือตามแนวทางเซียนท่านไหน อาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะค่อยถูกหวยรวยเงินเป็นพอนะครับ แนวทางบ่าวสารคามบนล่างนะครับวิ่งเจ็ดรองห้า บนล่าง เน้นบนนะครับเด่นเจ็ดรองห้านะครับเนาะ เน้นไปที่บนเลยล่างก็ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ จับคู่ให้ หกคู่นะครับก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสองแล้วก็ห้าสามนะครับเนาะ รูดเจ็ดเลยก็ว่าได้ครับเนาะรูดเจ็ดเลย เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสอง ห้าสาม หกคู่นะครับ หกคู่ เน้นไปที่เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดเน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะ เน้นไปที่บนเลยนะครับล่างก็ธรรมดานะครับเนาะล่างก็ธรรมดา ยังเป็นบนล่างนะครับเนาะบนล่าง ก็กลับไปด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะเข้าตำราซื้อนี้กลับตับแตก ตำรานี้ขลังมากนะครับเนาะไม่ว่าใช้กับ หวยลาวไทยนะครับเนาะซื้อไปกับตับแตก เป็นกันแทบทุกคนนะครับเนาะสำหรับคนในวงการ หวยนะครับ ต้องเจอกันทุกคน ซื้อไม่กลับพอหวยออกมาก็ร้องโอ้ย เสียดายไม่ได้กลับทุกทีเลยนะครับเนาะ ต้องกลับไว้ครับเนาะนิดหน่อยก็ยังดีกันไว้นะครับเนาะกันไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานนะครับ ก็ตัวกันก็เหมือนเดิมครับเนาะตัวกันสองคู่เหมือนเดิมก็คือสองห้าห้าหนึ่งสองคู่ สองห้าห้าหนึ่งก็เน้นไปที่บนเหมือนกันนะครับเนาะ เน้นไปที่บนเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ หวังว่าหก ไม่มานะครับน้องวันนี้ มาสี่ห้างวดติดนะครับเนาะวันนี้พี่เขาจะไม่มาหกนะครับ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัวรัฐบาลไทยบ่าวสารคาม จัดมาให้ มีสามเจ็ด สาม สามเจ็ดห้า สามเจ็ดแปดนะครับ ชุดเน้นครับเนาะเน้นเมื่อกี้เน้นเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดก็หลักร้อยมาใส่คือสามนะครับสามเจ็ดสาม สามเจ็ดห้า สามเจ็ดแปด เป็นเลขหาบนะครับเนาะสามเจ็ดสาม แล้วก็หกเจ็ดสาม หกเจ็ดห้า หกเจ็ดแปด แต่ถ้าเป็นสี่ก็สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดแปดนะครับ ตัวเน้นก็บ่าวสามขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะแดงๆน่าจะพอดูออกนะครับเนาะ ดูไม่ออกก็ขยายเอานะครับ เผื่อมีคนชอบก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป ซึ่งไม่รู้ว่าตัวนี้วันนี้ตัวไหนดังตัวไหนเด่นตัวไหนเขากันมั่งไม่รู้นะครับเนาะ ก็ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้มั่นใจมากเหมือนเดิมครับเนาะมั่นใจมาก ไม่น่ารอดนะครับเนาะ เด่นเจ็ดรองห้า วันนี้มีลุ้นแน่นอนนะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ก็จับคู่เองได้เลยนะครับเนาะ บ่าวสามจับคู่ไม่ค่อยสวยเลยเด่นเจ็ดรองห้าชอบก็หาตัวประกบได้นะครับเนาะ ชอบศูนย์มากกว่าแอดใส่ศูนย์เลย เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ชอบหนึ่งมากกว่าแอดก็เอาห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปเลยนะครับเนาะแต่ให้เน้นไปที่เจ็ดกับห้า มีลุ้นแน่นอน ค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ แล้วก็มาที่เลขธูปที่บ่าวทำเกริ่นไว้ครับเนาะจุดธูปไว้ได้ สามตัวเต็มๆสามตัวตรงๆครับเนาะ ก็อยากให้ตัดไปด้วยครับเนาะตัดไปด้วย จุดได้สามตัวมีสามเก้าห้านะครับ สามตัวเต็มๆเลยสามเก้าห้า ตัดไปด้วยครับเนาะคือสามเก้า สามห้า เก้าห้านะครับตัดไปสามคู่นะเนาะ ก็บนล่างกันไว้ครับเนาะกันไว้บนล่าง เลขธูปเลขเทียนไปได้หมดนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับเนาะ ขนาดสูตรตายตัวเลขคำนวณ เน้นไปที่บนยังออกล่างเลยบางทีนะครับเนาะ เลขไปได้หมดนะครับเนาะเลข ไปได้หมด ก็ประมาณนี้ว่าเลขธูปจุดได้สามตัวเต็มๆนะครับเนาะสามเก้าห้า ส่วนโดยส่วนตัวบ่าวสามชอบนะครับเนาะเลขสวยบ่าวสามจัดนะเนาะจัด สามคู่ก็สามเก้าสามห้า เก้าห้านะครับตัดตัดไว้ให้นะครับเนาะสามคู่ ใครจะจัดหกกลับก็จัดนะเนาะถ้าใครชอบไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ สมมติความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้วันศุกร์ครับเนาะคอยเป็นศุกร์หรรษาสี่โมงเย็นแล้วก็ คอยรับข่าวดีนะครับเนาะกันทุกคน ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันครับเนาะวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกเจ็ดแล้ว สุขใจสุขกันแชนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะหมายมั่นปั้นมือเอาคืน คนไหนที่พลาดไปนะครับ หมายมั่นปั้นมือเอาคืน ก็ประมาณนี้ ส่วนหลักร้อยบาทสามเน้นหลักไหนผมเน้นหลักสามนะครับเน้นหลักเน้นที่สุดคือหลักสาม เพื่อมีคนถามนะครับเนาะจะจัดสามตัว ก็พอดีกับเลขธูปเลยครับเนาะพูดง่ายๆเต็มก็เลขธูปเลย บังเอิญมากเลย แต่ว่าเก้าห้าห้าเก้าไม่ตรงครับเนาะไม่ตรงเลย ไม่เป็นไรครับไม่ตรงก็ไม่เป็นไร เลขเก้าก็ถือว่าเป็นเลขเดือนดีนะครับเนาะเลขเก้าเลขดี ขอให้มานะครับเนาะหรือไม่ก็ไปที่เลขคำนวณก็ได้บ่าวสามซื้อหมดนะครับบ่าวสารคาม ไม่ซื้อให้คนอื่นนะเนาะก็จะกระจายซื้อหนักตัวที่เน้นนะครับ ก็จะกระจายซื้อไว้ ถ้าไม่ออกตัวเน้นออกตัวอื่นก็ยังไงก็ได้ทุนคืนประมาณนี้บ่าวสารคาม คิดแนวๆนี้นะครับเนาะไม่ได้จัดหนักจัดเต็มคู่ใดคู่หนึ่งคู่เดียวแล้วก็ทิ้งอื่นทิ้งคู่อื่นหมดบ่าวสารคามจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงรวยเย็นนี้รับข่าวดีกันทุกคนนะครับเนาะ ก็เชิญคลิปหน้านะครับเนาะมีเวลาไปที่ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาด้วย มีเวลาถ้ามีเวลาก็ลงในช่องช่องชุมชนให้นะครับช่องชุมชน ใครกดติดตามไว้เห็นแน่นอนนะครับช่องชุมชน กดไว้เห็นแน่นอนนะประมาณนี้ จากคลิปนี้ก็สวัสดีครับ